สบายดีพี่น้องมาครับผมเกาะติดชีวิตคนดังพี่น้อง คนดังนะครับ เผาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยหนึ่งเข่าเป่าไฟ ลองทาน ลองถ่านช่องชีวิตเลื่อยยนต์คนเอาถ่านนะครับผม ผ่านอยู่บ่พี่น้อง อ้อยา เผาหน่อไม้ถ่าพี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง ทุกๆท่านนะครับผม เข้าสู่ทางช่องทาง อั๋นโด้คนสู้ชีวิต สู้หยังติชีวิต จักสู้จักหยังนะบ่จัก ไม่เข้าใจคือกัน โอ้ยถ่านลุกขนาด อ่ะ ร้อนเล่นกับไฟ บรรยากาศ เย็นเล็กน้อยนะครับผม เดี๋ยวก็สิลงเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องบัดนี้ อีกไม่กี่วันก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้วครับผมสิ้นเดือน ข้าวเจ้ากคสิบห้า มาเด้อครับพระอาทิตย์ เจอกันที่นี่นะครับ จะจุบหน่อไม้สู่กิน ข้าวเหนียวนอนหนึ่งด้วยใจและไฟทางดวงโอ้สุกแล้วตัวนี้ เดี๋ยวก็จะได้กินข้าวใหม่เลยพี่น้องไอ้บ้าน ใกล้จะได้กินข้าวใหม่เออเออ โอ้ย ติ๊บข้าวใหญ่เถอะวะ อายโต๊ดๆ อ่าบานนี้พี่น้องไอ้บานนี้ก็ตำปลาทูเนาะ ตำปลาทู ย่างสองเตาเลยเหรอบ้าน เฮียแป๊กสุบสุกินแซ่บๆ ไอ้นุ้ย อ่ะกินข้าว กินร้อนๆยกไปเลยแต่ ชิงย่งเด้อพี่น้องบัดนี้ โอ้ อันนี้ก็เตะกระแต <laughs> ใครไม่รู้จักเจแต่มั่งเนาะ ไม่แต่ ครับผม เอามีอย่างไรครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากรับชมหน่อยเด้อครับมาหน่อยหนึงก็เอาครับพี่น้อง เด้อครับกินข้าวเช้าน้ำกัน ครับสวัสดีครับ